ใครกลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุดขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินเก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ขยันอดทน ตั้งใจ ใจเย็น อดทนมากๆ มีความจริงใจ มีความหนักแน่น รักใครรักจริง เป็นคนที่อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าหากว่ารู้ว่าจะมีรายได้เข้ามาทางนั้นทางนี้ถึงแม้ว่ายังไม่มีเข้ามา ถึงแม้ยังไม่ได้จับนะคะ คุณมีรายจ่าย คุณมีสิ่งที่อยากได้ อยากซื้อ ไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณซื้อบางทีก็อาจจะไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิ่งที่เอาไว้สำหรับการดูแลตัวเองนะคะ เพื่อบุคลิกเพื่อสุขภาพของตัวเอง เพื่อคนที่รักนั่นเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บมากมายนะคะ เงินหมุนอาจจะมีไม่เยอะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขาดสนนะคะ มีเดือนชนเดือน มีหมุนมีจ่ายได้ปกติ แล้วก็อาจจะมีเงินเก็บเงินออม เงินที่ถอนไม่ได้อสังหาริมทรัพย์อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเงินสดที่จะเป็นกระแสเงินสดมีไม่ค่อยเยอะ ถ้ารู้ว่าจะได้จากตรงนั้นตรงนี้มา คุณจะมีแนวคิดความคิดที่จะซื้อนั่นซื้อนี่เอาไปจ่ายค่านั่นเอาไปจ่ายค่านี้มาเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ บางทีอาจจะเป็นสายเปย์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสายช็อปคนหนึ่งเลยก็ได้นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะช็อปอะไรที่เกี่ยวกับคนรักความรักครอบครัวนะคะ เก่งมากๆเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ คนที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณนะคะ เขาคือใคร ใครที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณขอไพ่บอกที ใครที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณ 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 6ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟ เป็นแฟนเป็นคนรักเป็นสามีภรรยาของคุณนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์มีความชัดเจนนะคะคบกันมานานแล้วนะคะ พลังงานของคุณมีการแต่งงานเนาะการใช้ชีวิตร่วมกัน พลังงานของเขาก็มีการสร้างครอบครัวการดูแลกันและกันนะคะ มาทั้ง10เหรียญ10ถ้วยเนาะอยู่เป็นแบบครอบครัวครอบครัวให้การยอมรับนะคะแล้วก็ The Hierophant นะคะ นอกจากจะเป็นคนที่หัวโบราณ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆใจดีเรียบง่ายแล้วนะคะ ก็อาจจะหมายถึงพิธีการนะคะ งานทางการที่คุณทั้งคู่ได้ผ่านกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จดทะเบียนกันแล้วแต่งงานกันแล้วนั่นเองนะคะ ความเป็นครอบครัวชัดเจนมากๆ ดูแล take care ใส่ใจกันต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน คุณสำคัญสำหรับเขามากๆ แล้วเขาก็ยอมคุณมากๆ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณพูดคุณตัดสินใจ เขาแทบจะไม่ขัดคุณเลยนั่นเอง อ่อนโยนจริงใจอะไรก็ได้ ดูแล take care ใส่ใจคุณได้ดีมากๆนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนหาเงินให้กับเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นสายเปย์ให้กับเขาก็ได้ เขาเป็นคนที่ support คุณ เป็นคนที่อยู่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านก็ได้เหมือนกัน หรือว่าหากเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็คือคนที่ยอมให้กับคุณมากๆนะคะ ยอมเพราะรัก ยอมเพราะเกรงใจ ยอมเพราะว่าเป็นคุณ เขาพร้อมที่จะยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงกลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุด ทำไมเขาถึงกลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุด ทำไมคนคนนี้ถึงกลัวการนิ่งเงียบของคุณ 8 ไม้นะคะ เวลาโกรธกันคุณอาจจะไม่อยู่บ้านก็ได้ คุณออกไปข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะคะ The Lover นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบนะคะ ไม่ได้อยากจะนิ่งจะเงียบ เพราะเขาไม่รู้ว่าเวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบอะ คุณคิดอะไรอยู่ เขาเดาใจคุณไม่ออก ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบ เขาอ่านใจคุณไม่ออกนะคะ ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรนะคะ พลังงานของความ 50-50 เดาทางไม่ถูก ไม่รู้เหมือนกัน สามารถออกหัวได้ สามารถออกก้อยได้นะคะ กลัวว่าความรักระหว่างคุณกับเขาจะมีปัญหานั่นเอง เขาจึงไม่ชอบเลยนะคะ ที่คุณนิ่งคุณเงียบนะคะ 4 เหรียญนะคะ เก็บคำพูดด้วยนะคะ แล้วคุณก็สำคัญสำหรับเขามากๆด้วยนั่นเองนะคะ เวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบนะคะ นอกจากจะเดาทางเดาใจไม่ออก คุณอาจจะ ไม่ชอบอยู่กับเขา มีความเหินห่างจากเขาก็ได้นะคะ แล้วก็หวั่นไหวคิดมากนะคะ บางทีเดาใจเดาทางคุณไม่ออก ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรนะคะ แล้วตัวเขาเองก็มีความฟุ้งซ่านมากๆด้วยเช่นกันนะคะ 1 ดาบนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน ความเข้มแข็ง การแก้ไขนะคะ หากว่าคุณนิ่งคุณเงียบ เขาจะต้องหาทางที่จะแก้ไข ที่จะต้องทำอะไรก็ได้ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความนิ่งเงียบ ในความเงียบงันนะคะ จะต้องรีบแก้ไข จะต้องรีบปรับปรุงเพื่อให้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นไวๆ นิ่งเงียบให้ระยะเวลาสั้นมากที่สุดนั่นเอง คุณสำคัญสำหรับเขา แล้วเขาก็รู้ว่าคุณก็ดูแลแล้วก็รักเขามากๆนั่นเองนะคะ เขาก็ดูแลใส่ใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณที่สุด คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะรักใครไม่ค่อยเก่งนะคะ เป็นหนุ่มโสด เป็นสาวโสดมานานกว่าจะมาพบมาเจอกับคุณ แล้วก็มารักกับคุณ คุณคือคนที่เอาอกเอาใจเก่ง take care เก่งนะคะ รู้วิธีการทำให้คนรักตกหลุมรัก ก็ได้เหมือนกัน เขาคนนี้คือคนที่ตกหลุมรักคุณแล้วรักคุณมากๆ ตกอยู่ในหลุมความรักของคุณ ที่คุณขุดไว้ให้กับเขาเลยนั่นเองนะคะ เขาจึงกลัวทุกอย่าง เขาจึงเกรงใจทุกอย่าง เขาเกรงใจคุณแล้วเขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนิ่งการเงียบ การโกรธโมโห น้อยใจ ไม่พอใจของคุณ เขาจะแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณนั่นเองนะคะ จุดประสงค์เดียวเป้าหมายเดียวหรือว่าเหตุผลเดียวที่ทำให้เขากลัวมากๆนะคะ ก็คือเขากลัวที่จะเสียคุณไปนั่นเองนะคะ